สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่วงครัวบ้านเมียอาจารย์อีกแล้วนะคะ เห็นส่วนผสมแบบนี้ แล้วก็เห็นอุปกรณ์แบบนี้พอจะทราบไหมคะ วันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้หวานจะมาทำขนมถ้วยค่ะ ขนมถ้วยเนี่ยเป็นขนมที่ชอบมาก แล้วก็เอ่ออยากทำมานานแล้วนะ แต่พอดีไม่มีโอกาสทำสักที คราวนี้เราจะไปทำบุญที่วัดไทยกันค่ะ หวานก็เลยคิดว่าหวานจะทำขนมถ้วยเนี่ยแหละ ไปถวายพระ แต่ก่อนอื่นเราต้องลองทำกันดูก่อนนะคะว่าจะสำเร็จไหมนะ ส่วนผสมก็มีเท่านี้ค่ะ มีแป้งสามอย่างคือแป้งข้าวเจ้า แป้งเท้ายายม่อม แล้วก็แป้งถั่วเขียว แล้วก็มีใบเตย มีกะทิ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาทำน้ำใบเตยกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นใบเตยแช่แข็งนะ ที่หวานซื้อมาจากร้านจีนนะคะ ก็มาจากเมืองไทยนะ แต่ว่า <coughs> มันก็ไม่สดซะทีเดียว แต่ว่าพอเอาออกมาจากถุงแล้วมันก็ยังเขียวอยู่ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ บางคนเขาจะเอาไปตำในครกนะ แต่เราเป็นแม่บ้านสมัยใหม่ เปล่าเราขี้เกียจตำ เราก็เลยจะเอามาปั่นค่ะ เราก็จะมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ประมาณนี้นะ หวานใช้ทั้งหมดประมาณ สิบใบนะคะ จริงๆในในสูตรเขาใช้น้ำใบเตยเข้มข้นประมาณแค่สี่ช้อนโต๊ะนะ ก็เดี๋ยวลองดูก่อน จริงๆหวานทำขนมไทยไม่ค่อยถนัดนะ ไม่ค่อยได้ทำด้วย ตัดใบเตยเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ หวานก็จะเอาน้ำน้ำอุ่นนะใส่เข้าไป ประมาณห้าช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ปั่นค่ะ สรุปว่าวิธีของแม่บ้านสมองไวไม่ work ค่ะ ปั่นไม่ work เราก็ต้องตำกันอยู่ดี เอาออกมาตำค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะ พอตำละเอียดนะ เริ่มละเอียดแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำลงไป แล้วก็บดอีกหน่อย คั้นมันนะคะ โอเค กลิ่นหอมเลยค่ะ หอมใบเตยมากๆ แล้วก็ใช้มือคั้นต่ออีกหน่อยนะคะ แล้วก็รวบรวมเอากากใบมันออก แล้วบีบน้ำให้แห้ง เสร็จแล้วเราก็จะตักน้ำใบเตยมากรองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตะแกรงตาถี่ๆนะ ให้ได้เท่ากับปริมาณที่เราต้องใช้นะ สี่ช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แถมนิด เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำตัวขนมกันเลยนะ ตัวขนมเนี่ยจะใช้แป้งสามอย่างนะ <coughs> ก็คือแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้าเนี่ยครึ่งถ้วย แต่ว่าตักออกหนึ่งช้อนโต๊ะนะ แล้วก็แป้งถั่วเขียว หนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสี่ช้อนโต๊ะ แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมสามช้อนโต๊ะ อันนี้แป้งเท้ายายม่อมที่หวานหาได้ที่นี่นะ มัน มันเป็นแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวลองดูไม่รู้จะ work ไหม แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ ครึ่งถ้วยกับอีกสองช้อนโต๊ะ แล้วก็เราจะใส่ น้ำใบเตยไปเลยนะ แล้วก็ใช้มือคั้นให้ทุกอย่างละลายเข้ากันค่ะ น้ำตาล น้ำตาลมันจะเป็น น้ำตาลปี๊บมันจะเป็นเม็ดๆนะคะ ต้องบี้ให้เวลาใช้มือไปมันจะรู้เลยว่าเนื้อมันจะยังแบบว่าเป็นสักๆเป็นหยาบๆนะ ก็ต้องบี้ให้หมดนะคะ พอเราคั้นมาได้สักพักหนึ่งน้ำตาลเริ่มไม่เป็นเม็ดมากแล้วนะคะ มัน มันยังไม่ละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะ แต่ว่าหวานคิดว่า เพราะยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องไปกรองอยู่ดีนะ ก็จะใส่หางกะทิค่ะ หางกะทิหนึ่งถ้วยนะ หางกะทินี่ก็คือด้านล่างอ่ะของกะทิกระป๋องอะค่ะ ก็คือเราจะไม่ เราจะไม่เขย่ามันใช่ไหม ก็ปล่อยให้กะทิมันนอนก้นอยู่แล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ ก็ใช้เฉพาะส่วนข้างล่างก็คือหางกะทิ แล้วก็คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็จะกรองตัวขนมนะ โดยที่หาภาชนะที่มันมีปากแบบนี้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะได้กรอกใส่พิมพ์ได้เลยนะเนี่ยมันก็จะมีเศษน้ำตาลแบบนี้นะคะ โอเค ก่อนที่เราจะทำหน้าขนมนะ เราก็จะเรียงตัวถ้วยเนี่ยนะคะ ถ้วยตะไลเนี่ยนะ ในลังถึงก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องเอาถ้วยไปนึ่งก่อน ก็มันจะใส่ได้แปดถ้วยนะ ประมาณนี้นะ แล้วก็เอาไปนึ่งเลยค่ะ ที่ไฟแรงสุดนะ เขาบอกให้นึ่งประมาณห้านาทีค่ะ อ่ะ เรามาทำหน้าขนมกันนะคะ หน้าขนมก็จะทำง่ายมาก ก็มีแค่หัวกะทิ สองถ้วยนะ หัวกะทิก็คือส่วนบนนะ ของกะทิกระป๋องนะคะ อืม ถ้าทำที่เมืองไทยมันก็คงจะอร่อยกว่าแน่นอนเลยเนาะ แต่ว่าเรามีเท่านี้ค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ หนึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะ กับอีกสองช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง เสร็จแล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากัน พอผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็กรองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาหยอด <coughs> ขนมกันแล้วนะคะ อันนี้หวานก็นึ่งถ้วยตะไลเอาไว้ได้ประมาณห้านาทีแล้วนะ ใช้น้ำเดือดนะคะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าให้หรี่ไฟลงช่วงที่เราจะหยอดตัวขนมนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะร้อนมือมากนะคะ เราก็จะหยอดแค่ครึ่งพิมพ์เท่านั้นนะ มาดูกันโอเค เสร็จแล้วก็ปิดฝาแล้วก็เร่งไฟกลับแรงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นึ่งไปประมาณแปดนาทีค่ะ โอเค ครบแปดนาทีแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ ตื่นเต้น นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาหยอดหน้ากะทินะอันนี้มันไม่ค่อยปากมันไม่ค่อยแหลม อันนี้เดี๋ยวเราจะนึ่งอีกสิบนาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ครบสิบนาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเปิดดูกันนะ ตื่นเต้นจริงๆนะเนี่ย ว้าว คล้ายๆ แต่ไม่รู้จะอร่อยไหม แล้วเดี๋ยวค่อยมาชิมกันนะคะ ทำขนมถ้วยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูอย่างรวดเร็ว ให้ดูก่อน ไม่กล้าเอียงเยอะ เดี๋ยวไปหมดจาน อันนี้ลังถึงแรกนะ ครั้งหนึ่งมันจะทำได้ทีแค่แปดถ้วยเท่านั้นนะ พอดีอันนี้มันเมื่อกี้มันร้อนแล้วแล้วหวานจับแล้วมือมันนิ้วมันลงไปจิ้มแจ๊ะ ก็เลยเดี๋ยวชิมถ้วยนี้ให้ดูนะ และมีไม้พายด้วย อย่างนี้นะ อืม โอ้ อ้า มันยังร้อนอยู่อ่ะ มันจริงๆมันต้องรอเย็นนิดนึง อืม อืม สุดติ่ง หัวฟาดมากๆ รสชาติพอดีเลยอ่ะ นี่อีก มันมันต้องรอเย็นนะคะ นี่มันมันยังร้อนอยู่ มันก็เลยแบบว่า อืม ละมุน สุดยอดไปแล้วค่ะ